สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม อี พี นี้นะครับทุกคนผมกสิพาพี่น้องนะครับเนี่ย มาทาสีนะครับ เพราะว่าถึงขั้นตอนการทาสีแล้วนะครับผม การทาสีนะครับกับบ่ยากนะครับ ทุกคนกับคลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่เลยว่า ท่านใดที่ต้องการที่ทาสีบ้านด้วยตนเองนะพี่น้องอาจจะแบบเล็กน้อยนะครับบ่อยากจ้างช่างนะครับ หรือว่า เราอยากสิทดลองทาสีด้วยตนเองเฮ็ดเขาทาจังไดนะครับ อันนี้ก็พอสิเป็นแนวทางในการ ทาสีบ้านด้วยตนเองนะพี่น้องนะครับ มีขั้นตอนมันก็บ่ยากนะทุกคนนะ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนผมก็บ่แม่นช่างสีนะครับ ผมเป็น เป็นเป็นช่างทั่วไปนะครับก็พอเฮ็ดได้นะครับ ไม่ถึงกับขั้นชำนาญการ แต่ก็พอเรียนรู้กับช่างทาสีเพิ่นมานิดหน่อยนะครับ ก็เลยมา มา มาให้ความรู้มาแนะนำนะครับ ถ้าผิดถูกอย่างใดก็ขออภัยนะทุกคนนะถ้ามันไม่ถูกต้องก็ฝากคอมเมนต์ฝากอย่างใต้คลิปนะครับ พี่น้อง ผมก็มาสาธิตตามประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมานะครับ พี่น้องนะ มื้อนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาทาสี รอบห้องนะทุกคนปูนใหม่นะครับ ปูนใหม่ ปูนใหม่ แล้วก็มาปูนเก่าด้วยนะทุกคนเพราะว่าแผงนี้มันเป็นแผงต่อเติมนะครับ มันก็ต้องทาปูนเก่าเฮาก็มีวิธีการทาจังไดแล้วก็มีแผงรอบนอกทุกคน รอบนอกจะเป็นปูนใหม่ทั้งหมดนะครับ เหมือนแบบนี้นะครับพี่น้อง เฮาก็สิมารับชมกันนะครับ ว่ามันมีวิธีขั้นตอนกันจังไดนะครับ ในการผสมสีหรือว่าการทานะครับ ผมอ่ะมารับชมกันเลยนะครับ พี่น้องนะ อันดับแรกนะครับ ทุกคนก่อนจะทาสีนะครับเราต้องทิ้งผนังพวกนี้ไว้ให้ผนังมันแห้งนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า เกือบสองอาทิตย์ก็ได้นะครับอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ว่าผนังมันแห้งมันจะขาวแบบนี้นะครับ ก็สังเกตสิ่งสกปรกนะทุกคนเราก็คัดออกให้หมดนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะมีมื้อนี้นะพี่น้องนะ มามารับชมกันนะครับ สีนะครับ ทุกคนอันดับแรกที่ขาดบ่ได้คือสีนะครับ สีก็สิมีสองอย่างนะทุกคนนะ มีสีรองรองพื้นอันดับแรกนะ สีรองพื้นปูน ใหม่ หรือว่าจะเอาสีรองพื้นปูนใหม่ปูนเก่ามันจะมีสองยี่ห้อนะครับ อันใดก็ได้นะครับเอาสีรองพื้นมานะครับ แล้วก็ สีแท้ทุกคนสีแท้เขาจะเอาสีหยังนะครับ ส่วนผมเอาสีขาวนะทุกคน ห้องมันสีขาวเวลาเปิดไฟมันจะสีสว่างจ้านะครับ ทุกคนผมก็เลยเอาเลือกเอาสีขาวนะครับผม ที่นี่แล้วก็มี ถุงมือพี่น้องขาดไม่ได้ถุงมือนี่ขาดไม่ได้เลยเพราะมันจะเปื้อน <laughs> แปรงเล็กทุกคนไว้เก็บขอบเก็บอย่างนะครับ แปรงเล็กนะทุกคน บัดนี้แปรงยาวบัดนี้พี่น้อง นี่ ลูกกลิ้งอาจจะเป็นเจ็ดนิ้วสิบนิ้วก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าผมชอบอันน้อยเพราะว่า จะได้ผสมในคู่ถังนี้ได้สะดวกนะครับ พี่น้องนะเจ็ดนิ้ว ไม้ทุกคนไม้ต่อนะครับ ไม้ต่อเพื่อที่ เพื่อจะทาสีในที่สูง แต่ว่ามันก็ ไม่ถึงกับขั้นนั้นนะครับ อันนี้มันต่ำนะเขาก็เอาเลือกเอาประมาณนี้นะทุกคนเขาก็ตัดตามขนาดที่เราถนัดนะครับ อันนี้คือ บอแมนอัน ไม้ต่อนะครับแต่เป็นไม้คนสีไม้คนสีนะครับตีฟอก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 นะทุกคนนะ แล้วก็ถังสีพี่น้อง นี่นะครับถังสีเปล่าเอามาผสมสีเราจะผสมในถังรวดเดียวนะครับ มาทุกคน เรากลับมารับชมขั้นตอนกันเลยนะครับแต่อันนี้ก่อนอื่นขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเพราะว่าชุด ชุดไปทำไปเฮ็ดบุญนะครับชุดรอ เปลี่ยนชุดก่อนพี่น้องแป๊บนึงโอ้ย โอ้โหลงมาแล้วทุกคนแปลงร่างมาแล้ว โอ้โหไม่ขนาดนั้นแล้วพี่น้องนะ เขาก็ อันนี้ก็กันสีกันสีล้นไส้นะครับผมกันสีล้นไส้ มาพี่น้องอันดับแรกนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะทาสีนะครับเราก็ต้องผสมสีรองพื้นเราต้องทาสีรองพื้นนะครับ ทาสีรองพื้นเพื่ออะไรทุกคน เพื่อ กันสีมันหลุดล่อนนะทุกคนมันจะมีสีเคลือบทำให้ยืดอายุการใช้งานของสีจริงนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราทาสีจริงไปเลยมันจะบ่ยึด มันยึดเกาะผนังได้ไม่ดีนะทุกคนมันจะ หลุดร่อนเร็วนะพี่น้องไหมสมมติว่ามันได้สามปีมันก็อาจจะหลุดร่อนก่อนนั้นนะทุกคนเขาก็จำเป็นต้องมีสีรองพื้นนะครับอันนี้คือความจำเป็นของเขานะครับความสำคัญ บางบางยี่ห้อก็อาจจะไปปรับปรับความเป็นกรดด่างของผนังนะพี่น้องทำให้สีของเขานี่บ่จืดชืดหรือว่าหลุดร่อนออกมานะครับผมมาวิธีการผสมนะทุกคน อันนี้คือเอาตามหลักวิชาการที่เขาเอาลงตามนี้นะครับ เขาบอกว่านะทุกคน เขาบอกว่า วิธีการใช้งานนะทุกคนผสม เครื่องพ่นหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าผสมน้ำสะอาด ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าทางนี้ผสมน้ำ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนการผสม พื้น สีรองพื้นพื้นปูนใหม่นะครับกับ ทาหนึ่งเที่ยวทุกคนอ่าคือปูนใหม่ของเขานะครับปูนใหม่ข้างนี้นะครับ ทีนี้ ทาสีทับหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือบ่ได้ผสมน้ำนะครับคือฝั่งนี้นะทุกคนมันจะเป็นสีทับหน้าเขาเอิ้นสีทับสีตัวเดิมนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปืดสองเที่ยวนะแต่ว่าเราดูก่อนนะถ้ามันบ่พอเราก็ทาแล้วเที่ยวเดียว เอาละครับมาผสมกันเลยนะครับทุกคนมันบอกว่าอย่างนี้นะ เอามันลืมเอามีดมา มันบอกว่า อันนี้ ทางนี้มันมันเทียบให้สิบลิตรอ่ะสิบลิตรนะทุกคน ถ้าสิบลิตรผสมน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เทียบนี้เป็นร้อยลิตรก็ผสมน้ำยี่สิบลิตร ถ้าตัวนี้เป็นสิบลิตรก็ผสมน้ำสองลิตรอ่าทุกคนนี่ครับหลักการง่ายๆขวดนี้มันขวดสองลิตร แต่ว่าการผสมนะครับเขาสิผสมครึ่งนึงเด้อพี่น้องเข้าใจง่ายๆกันนะครับไม่ต้องเข้าใจง่ายนะครับภาษาไทยบ้านเรานะครับ ครึ่งนึงไอ้น้ำเจ้านี่ก็ครึ่งนึงนะพี่น้อง เข้าใจง่ายๆนะครับไม่ต้องเข้าใจยากเนาะมีแต่ไทยบ้านเราเบิ่งนะครับนะอาจจะไม่สร้างที่เพิ่นประสบการณ์สูงเพิ่นก็สิ มาแนวๆเรานะครับเนาะว่ามันบ่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเขาเอาวิธีบ้านเขาแต่ว่าผมก็ใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับ มามาผสมเปิดสีกันเลยครับเดี๋ยวผมไปหามีดมาเปิดสีแป๊บนึง มาเปิดสีก่อนนะพี่น้องอันดับแรกมาเปิดสี เปิดสีนะครับ มันจะมีร่องนะครับ มีร่อง ร่องตรงนี้แล้วก็เข้าจิ้มเข้าไปนะทุกคนนะ มาพี่น้อง พี่น้องครับ เขาซื้อสีใหม่ๆนี่เขาจะเทแบบผสมเลยบ่ได้นะครับทุกคนเพราะว่า มันอยู่ในร้านมันมันดนนะครับมันนานนะครับเขาต้องมีการคนให้สีมันเข้ากับน้ำยาทุกคนมันจะมีน้ำยาเคลือบมานำ เขาต้องผสมคนทุกสีทุกสีนะครับเหมือนกันเหมือนนะครับถ้ามันมันทิ้งไว้นานหรือว่าเขาปาไว้ข้ามคืนเขาต้องตีให้มันสีมันแตกเขาเอิญนะครับเนาะ เขาก็ต้องคนนะครับพี่น้องคนอย่างนี้นะ เพื่อให้สีมันแตกใช่ไหมครับมันจะเข้มข้นนะทุกคนที่นั่นมันไม่เข้มข้นมันก็จะเข้มข้นนะครับ นี่นะครับตีสักระยะหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม อ่า พอตีแตกแล้วนะทุกคนนะสีมันเริ่มแตกแล้วนะ อันดับต่อไปนะครับเรากับสีมาเทเซคู่ถังตัวนั้นนะครับ เราหาที่รองก่อนนะครับทุกคน บ่ซันแล้วพื้นมันสิเปื้อนนะครับจุดนี้นะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับเราก็เอาสีเทใส่นะครับทุกคนสีเทใส่นะครับ สีที่เราคนเมื่อกี้นี้ ครึ่งครึ่งถังตัวนี้นะพี่น้องครึ่งถัง ครึ่งถังแล้วยาผสมเหมือนนะครับประมาณครึ่งถังพี่น้อง อ่าครึ่งแล้วเห็นไหม เอาครึ่งแล้วโอเคเอาแค่นี้ก่อน ครึ่งถังปิดฝาไว้ทุกคนปิดฝาไว้ก่อน จากนั้นนะครับพี่น้องเราก็ผสมน้ำนะครับน้ำสะอาดนะทุกคน น้ำสะอาด ครึ่งถังนี้เหมือนกันนะทุกคนครึ่งถัง เห็นไหมครับ เราก็ค่อยคนไปนะพี่น้องนะ นี่นะครับ อ่าโอเคครึ่งแล้วทุกคนประมาณนี้นะครับ เราก็ตี ตีสีให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ให้มันเข้ากับน้ำ เพราะว่ามันจะแยกกันอยู่นะครับทีแรกมันจะบ่เข้ากันนะครับ นี่นะครับทุกคน เขาใส่น้ำเพื่ออะไรครับเพราะว่า เพื่อให้มันทาง่ายนะครับทุกคนให้มันลื่นนะครับถ้าพอใส่น้ำมันก็ มันสิหนืดมันสิเทียบอะไรนะครับมันสิทาอะไรนะครับ ถ้าถ้าอาซีลำบากจังหน่อยนะครับพี่น้องนี่นะครับผม เราก็มองด้วยตาเปล่านะบางคนบางคนที่ทาสีแล้วเขาสิรู้นะครับ มันจะมันจะบน มันจะบนบ่อนั่นไหมทุกคนมันจะบ่ลื่นนะครับเราก็เติมน้ำใส่ทีละน้อยนะครับอย่าเติมหลายครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง คนกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับให้มันแตกอ่าเรียบร้อยท่านพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเฮ็ดจังไดครับ จากนั้นก็ทาครับพี่น้องบาดนี้ทาเด้ ทาสีได้ครับบาดนี้ ดูนะครับ ลูกกลิ้งที่เอามานะครับ ทุกคนแกะนะครับ แกะ นี่นะครับผม แกะนะทุกคน ต่อด้ามนะครับ เอาด้ามที่เขาเตรียมมาต่อ นี่นะครับ จากการต่อด้ามนะครับทุกคน หลักการนะครับพี่น้องเท่ากับจุ่มแปรงนะครับ การจุ่มแปรงก็มีเทคนิคนะพี่น้องนะ หลักการจุ่มแปรงนะครับ คือจุ่มลงไปนะครับ ให้ท่วมนะครับ ให้ท่วมแปรงจากนั้นก็ นี่นะครับ กลิ้งกลิ้งใส่ขอบมันนะพี่น้อง นี่นะครับ กลิ้งกลิ้ง นี่นะครับนี่ นี่มันหกนะพี่น้องพยายามเก็บ ทาจากบนลงล่างมานี่พี่น้องทาจากบนลงล่างครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือการทาผนังปูนเก่านะครับ ทุกคนกระทาคือกันนะครับ ผนังปูนเก่า แต่ว่ามันกัดสิขึ้นสียากนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นสีมีสีเดิมอยู่แล้วเนาะ ยิ่งเป็นสีที่มันเข้มข้นนะครับ ทุกคนมันก็สิ มันก็จะขึ้นยากจักหน่อยนะครับผม ก่อนเราจะออกไปสู่รอบนอกนะครับ ทุกคนเราก็ต้องทำการเก็บ เก็บขอบบนเห็นไหมครับ มันจะมีขอบบนที่มันดำๆนะครับผม กับขอบเสาขอบพวกนี้นะครับผม ขอบข้างล่างนะครับ โดยการใช้แปรงเล็กนะครับทุกคนแปรงแปรงแปรงน้อยๆนะครับผมที่ใส่ นี่ครับผมเราใช้แปรงตัวนี้เป็นตัวเก็บขอบนะครับ นี่นะครับ เอาละครับทุกคนตามคำแนะนำของเจ้านะครับผมคือเขาขึ้นไว้รอบแรกแล้วนะทุกคนนะครับ ฝั่งนี้มันมันมันขึ้นแค่รอบเดียวนะครับมันเป็นปูนใหม่นะครับผมขึ้นรอบเดียวเขาก็จะทาสีจริงไปเลยนะครับ เขากันรออีกประมาณสองชั่วโมงนะทุกคนเขาเขาค่อยกลับ มาทาสีแท้นะบัดนี้ครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น รองพื้นรอบแรกเอ้ยทาสี อืมรองพื้นแล้วทุกคน เขาต้องรอสองชั่วโมงนะครับทุกคนแล้วเขาก็กลับมาทานะครับโอ้ขนาดนี้ยังขาวแบบเหมือนสีจริงแล้วพี่น้องมึงเนี่ย เออมันขาวเนียนนะถ้าเราอัตราผสมได้นะมันจะขาวเนียนนะมันสีบจางนะทุกคน เห็นไหมเหมือนสีแท้เลยเนาะพี่น้องเนาะส่วนถ้าเขาทาสีแท้นะครับขาวเนียนเลยนะครับแต่ฝั่งนี้มันอาจจะยากนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นสีทับหน้านะทุกคนนะเราต้องทาอีกซ้ำอีกรอบนึง มาครับผมทาสีซ้ำรอบนึงแล้วผมเอาสีผ้ากันออกไปสู่ข้างนอกนะครับข้างนอกก็ทาเหมือนกันนะครับ ทุกคน เข้ากับทารอบในแล้วแล้วนะครับผมเพราะว่า ข้างนี้หนึ่งรอบนะครับเพราะเป็นปูนใหม่นะทุกคนเห็นไหมขนาดรอบนึงมันจะสีสีขาวแบบเนียน เหมือนเหมือนสีสีแท้แล้วนะครับขนาดนี้นะครับมันยังขาวแบบนี้ถ้าถ้าเราทาสีแท้เข้าไปนี่แบบมันสีขาวแบบอันเดียวกันเลยนะขาวนวลนะครับ บัดนี้แผงนี้คือกันนะครับแผงนี้ก็เป็นปูนใหม่เห็นว่าพี่น้องขาวเลยเนาะ ขาวเนียนแต่ยังยังไม่เป็นสีแท้นะครับ อันนี้เป็นปูนเก่าทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นปูนใหม่ขึ้นรอบเดียวนะครับรอบเดียวโอเคเอาแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นรอบที่สองทุกคนเห็นไหม มันเริ่มจางสีสีพื้นหลังเก่ามันเป็นสีเทามันเริ่มจางเข้ากับ สีทาสีแท้นะครับเพราะว่าขึ้นสองรอบแล้วนะครับ เห็นปะทุกคน จากนั้นนะครับรอสองชั่วโมงพี่น้องสองชั่วโมงตามคำแนะนำของเขานะครับให้ปูนมันแห้งเขาก็สิออกไปทาข้างนอกรอนะครับทุกคนไปทาข้างนอกกันเลยนะครับไป เขาก็ออกมาสู่ผนังด้านนอกกันนะครับคน มันก็จะมีผนังตัวนี้นะครับแผงหนึ่งแล้วก็แผงข้างๆนะครับ แผงข้างแบบนี้นะทุกคนบรรยากาศดีครับทุกคน โอ้บรรยากาศสวยงามสดใสเนาะพี่น้องเนาะ มาครับเขาเลยเลย อีกแผงหนึ่งนะครับแผงข้างๆนะพี่น้องนะ นี่นะครับผม อันนี้คือผมทาไปแล้วสองแถวนะครับเอากระสิมาทาต่อนะครับ ไปมาเริ่มกันเลยพี่น้อง การทาสีห้องพื้นนะครับ ทุกคนบ่แม่นว่าเฮาสิวาดแปรงไว้ซื่อนะครับมันต้องมีการกดนะครับ ตรงไหนที่สีบ่บ่เข้มนะครับเฮาก็ใส่ใส่แรงกดแปรงนะครับ ทุกคน ให้มันมีความเข้มนะครับ หลังจากที่เราออกออกไปทารองพื้นรอบนอกมานะครับทุกคน วันนี้ครับเข้ากับครบสองชั่วโมงแล้วนะครับเข้าก็จะกลับมาข้างในห้องนะครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีที่มันแห้งแล้วพี่น้องขาวนะครับ รองพื้นรอบเดียวได้พี่น้องถ้าท่านใดยังต้องการสิทาอีกรอบนึงให้มันขาวขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าสีมันเหลือนะครับทุกคนแต่ว่าผม ผมทารอบนึงนะครับทุกคน วันนี้ผมก็สีทำการ ผสมสีแท้ได้บัดนี้พี่น้องสีขาวแท้ได้บัดนี้ นี่นะครับผมสี สีขาวแท้ ไม่อยากโฆษณายี่ห้อ นี่ครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าขอแนะนำนะครับผมสีขาวแท้การผสมกัน ผสมน้ำยี่สิบลิตรสำหรับแปรงลูกกลิ้งนะครับผม แล้วก็ผสมเครื่องพ่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยไม่ใช่ยี่สิบลิตร ยี่สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมเครื่องพ่นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องอัตราส่วนอันเก่านะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้เข้ามาแกะก็นะครับ นี่นะครับหลักการนะครับเท่ากับ เทสีแท้ลงไปในภาชนะที่เราใช้ผสมนะครับ เอาหมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนกะประมาณเอานะครับว่าเขาจะใส่เบิดบ่ส่วนผมนะสีเหลือไว้นิดนึงนะครับเพื่อไว้เก็บของเวลาที่มัน มัน มันเกินนะครับมันหลายคนนะครับ สีหกสิบพื้นทุกคน นะครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะพี่น้องนี่เขาอาจจะปิดฝาไว้ก่อน นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการผสมน้ำนะทุกคน ผสมน้ำ น้ำสะอาดประมาณครึ่งลิตรทุกคน นี่นะครับนิดนึงนะครับทุกคน คนที่เราพี่น้อง ตีให้มันโต้ ตีให้มันแตกนะครับ ว้า โอ้ พี่น้องเอ้ย มันเด้งดีใช่หรอโอ้เปื่อนไปแล้ว ไม่เป็นไร เอาละครับหลังจากที่มันน้ำเข้ากันกับสีแล้วเนาะพี่น้องเข้ากัน ทำการเอาไปทาได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลักการทาก็คือเก่านะครับ ทาจากบนลงล่างซ้ายไปขวาคือเก่านะครับ นี่ครับผม มาครับกสิภาพไปทานะพี่น้องนะ นี่นะครับเริ่มจากซ้ายนะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นคลิปเป็นน้ำไม่ไปทากับสถานทุลักทุเลนิดนึง หลักการทาสีตัวนี้นะครับทุกคน บางท่านอาจจะทาสองรอบบางท่านอาจจะทารอบนึงนะครับแต่ว่าผม ผมทารอบเดียวพอนะครับเพราะสีขาวมันทาง่ายเข้ากันง่ายมันเก็บง่ายนะครับ ทาจากแบบนี้นะครับ โอ้น้ำน้ำน้ำ น้ำมาจากแปรงนี่ของผมล้างแปรงนะครับ ถ้ารอยตกแดงเขาก็ต้องมาเก็บนะพี่น้องนะแย่เป็นห้อยนะครับ ผมบอกว่าแย่เป็นห้อยอืม แบบนี้นะครับแบบนี้นะพี่น้อง อ่า กลับไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ มาพี่น้องวิธีการ นะครับทุกคนหลังจากที่เราทามารอบนึงแล้วนะครับผม อันนี้คือทาสีสีสีแท้รอบนึงแล้วนะครับผมบัดนี้ มันก็สิสังเกตเห็นนะครับเห็นบ่ทุกคนมันจะบ่ขาวสว่างทั่วกันหมดนะครับมันยังมีเก็บ ตรงดำๆนะไหมครับคือมันยังบ่ยังไม่ใช่สีขาวสนิทนะครับผมนี่ครับมันจะเป็นห้อยดำๆนะเห็นบ่ครับผม เฮาก็สิทำการ เอาสีที่สีที่ผสมน้ำนะแม่พี่น้องบัดนี้ มาเก็บรอบสุดท้ายนะครับรอบที่เป็นห้อยดำๆนี่เก็บให้หมดนะครับ มันก็สีสวยงามนะครับบัดนี้ครับพี่น้อง มาครับผมเทให้หมดเลยครับจากนั้น สีที่มัน บ่ได้ผสมน้ำสีเพียวๆนะครับคือ มาเก็บตกนะสุดท้ายนะพี่น้องนะมาเก็บนะครับเก็บให้หมดนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะทุกคน เหลือในถังเท่ากับสี เอาแป้งไปจุ่มเก็บเก็บขอบนะทุกคนนะอันนี้สำหรับเก็บเก็บขอบเก็บอย่างนะครับเอาไว้ก่อนครับ มานะครับ เราก็จะทำการเก็บนะทุกคน เก็บอเดนดำเนี่ยนะครับเก็บทั้งหมดนะครับทุกคนตัวที่มันดำๆนะครับผม ผมหลังจากที่เราใช้ ขึ้นขึ้นทาสี รอบสองนะครับสีแท้รอบสองแล้วนะครับผนังมันก็สีขาวเนียนแบบนี้นะครับพี่น้องเข้าไป จากนั้นเราไปใช้แปรงแปรงเล็กครับเก็บขอบนะทุกคนเก็บริมข้างล่างที่มันยังไม่ได้ อ่ายังไม่ได้ทาบ่ห่อนนะทุกคนมันก็สีขาวเหมือนกันหมดทุกแผ่นเข้ากับเก็บทั้งข้างบนและข้างล่างตามเลี่ยมเสานะพี่น้องเก็บมันเหมือนนะครับผม มาครับมาตามเก็บเลยนะครับ เท่ากับสีสีที่เขาไม่ได้ผสมน้ำนะทุกคน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเนาะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ มันก็จะขาวทุกคน ทาเลยนะครับตรงกระเบื้องนะครับเขาค่อยเอาเกียงมามามาตัดออกนะพี่น้อง โอ้ ไม่เอาเกียงมามาลูบออกนะครับมันก็สีขาวเลยพี่น้องใส่ตีนมันเห็นไหมครับ คนมัน นี่นะครับทุกคนโอ้นี่ครับพี่น้องขาวตัว มันสีงามนะครับ เขาเรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับพี่น้อง ผู้สาวปากแต่งแต่งจังได้ก็งามครับสมือนี้นะครับผมความมี <laughs> มันมีคลินิกศัลยกรรมนะครับพี่น้อง มันคือศัลยกรแล้วนะครับผมสมือนี้ วันนี้ฝนตกครับพี่น้องรอบนอกน่าจะได้เก็บพรุ่งนี้นะครับมือนะครับผม เพราะว่าเป็นสีคนละสีกันนะครับไม่ใช่สีขาวทุกคนทำยากนิดนึงนะครับมันเป็นสี สีทาภายนอกทุกคน การเลือกสีสำคัญนะพี่น้องเด้อในว่า สำหรับภายนอกนะครับภายในอาจจะบ่น่ากังวลไปไหนแต่ว่าถ้าใดที่มีงบก็แนะนำให้ ใช้ สีเช็ดเช็ดล้างได้นะพี่น้องเช็ดถูได้ มันก็สีดีนะครับเละเล่นที่เกาะมันก็สีหนาเยอะนะครับ ก็ห้องก็สามารถเช็ดถูได้นะครับแต่ว่าสีที่มันมาข้างคู่มันก็ คือผมใส่เลยครับมันก็เช็ดออกไม่ได้นะครับ เปิดแล้วก็ต้องข้าไม้นะครับที่สองที่เลือดแล้ว เขาเช็ดไว้ได้เอาให้ไหน นี่นะครับไปเป็นไม้เก็บนะครับพี่น้อง เก็บเหลี่ยมเก็บตรงมุม เก็บไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องมองที่มันมองงามมองงามแต่เราเก็บไปเรื่อยๆครับ จังซี่นะครับผม ข้างบนเขาก็ขึ้นเก็บนะพี่น้อง ข้างบนเขาก็ใส่บันไดนะครับในการขึ้นเก็บ พอมันสูงเราใส่บันไดขึ้นเอานะครับไปขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องนะเก็บสีก่อนนะครับไป จังจะมาสรุปสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยนะครับทุกคนเรียบร้อยครับผมสำหรับสีภายในนะครับทุกคนกัน เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยนะครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิทำความสะอาดนะครับทุกคนเอาเกียงซอกเศษเศษ เศษสีที่มันตกนะครับเอาเกียงเกียงเกียงก็เคาะเคาะแล้วก็เอาฟองน้ำมาเช็ดนะทุกคนทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยก็เก็บงานเพื่อเก็บงานเนาะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับพี่น้องบนผนังขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเนียนนะครับผม เนี่ยครับ อ่า คลิปนี้นะครับการทาสีภายในก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะทุกคนคลิปต่อไปก็อาจจะเป็น ทาสีภายนอกและการเลือกสีนะทุกคนเพราะว่าการเลือกสีนี่สำคัญมากครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลิปต่อไปนะครับว่าเป็นอย่างไรการเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับทุกคนครับผม อ่าคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะมารับชมกันนะครับผมมีคลิปใหม่ๆมา มาเสิร์ฟไว้ตลอดนะครับทุกคนเพราะวางแผนไว้แล้วครับว่ามันจะมีกี่คลิปกี่ อี พี เรื่องใดเรื่องใดนะครับมาเรียงกันไว้แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามนะครับทุกคนรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย